ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ จากช่องนานามากับดวงนะคะ คลิปนี้นะคะพี่นานาจะมาทำนายดวงของชาวมีนนะคะ ชาวราศีมีนและลัคนามีน ชาวราศีมีนก็คือ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาถึง สิบสอง เมษายนนะคะ หรือผูกดวงแล้วได้ลัคนาอยู่ที่มีนนะคะ ชาวมีนในรอบเดือนมีนาคมนะคะ อาจเป็นเดือนเกิดของคุณนะ ชาวมีนส่วนใหญ่นะ ขอให้คุณ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ และก็คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองนะคะในเดือนมีนาคมนี้ ซึ่งเป็นเดือนเกิดของคุณนะจะมีสิ่งดีใดๆเกิดขึ้นกับ ดวงชะตาของคุณบ้างนะ ใบแรกค่ะได้ไพ่ King of Cup ค่ะ เจ้านายผู้ใหญ่นะคะจะเมตตาปราณีคุณค่ะ คุณเป็นคนที่ จะมีผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนอยู่เสมอนะคะหรือตัวคุณเองนะ ถ้าคุณทำกิจการใดๆที่ซึ่งเป็นกิจการของตัวคุณเองนะ ให้ดำเนินการไปด้วยความรักความเข้าใจนะ ลูกน้องบริวารนะ อยู่กันด้วยความรักความเข้าใจนะ และกิจการของคุณก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะ ใบที่สองนะได้ไพ่ Wheel of Fortune นะ ไพ่ใบนี้หมายถึงที่ดิน อสังหาริมทรัพย์นะ ใครอยากทำธุรกรรมเกี่ยวกับที่ดินนะ จะซื้อจะขายจะเช่าจะเซ้งนะคะ หรืออาจจะเซ้งที่เพื่อมาทำกิจการอะไรต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะทำได้นะคะ อ่า บางท่านอาจจะคิดเบื่อหน่ายงานประจำนะคะ อืม ใบที่สามได้ไพ่เก้าไม้เท้าค่ะ คิดเบื่อหน่ายกว่างานประจำนะคะ เหนื่อยเหลือเกิน เบื่อเหลือเกิน เบื่อเพื่อนร่วมงานบางท่านนะคะ เบื่อคนรอบข้างบางท่าน อ่า แต่เจ้านายยังรัก เจ้านายยังเอ็นดู เจ้านายยังดีกับคุณอยู่นะ ชาวมีน นะ ตัดสินใจดีๆนะคะ บางท่านก็แค่เบื่อแหละ หันหลังออกมา เลิกงานห้าโมงเย็นก็ หันหลังออกมานะ เช้าก็กลับไปสู้ใหม่ประมาณนี้ ชาวมีนจะมีอารมณ์แบบเบื่อเบื่ออยากอยากเบื่อเบื่ออยากอยากอยู่งั้นนะคะ แต่เวลาทำงานเนี่ยชาวมีนเขาจะค่อยค่อนข้างทุ่มเทเวลาเรื่องงานเต็มที่เนาะ ทำไปบ่นไปอะประมาณนั้นนะคะ อ่าตำแหน่งคนรักคู่ครอง ได้ไพ่ King of Wands นะคะ นี่ไพ่ใบนี้ใครที่มีแฟนเป็นข้าราชการตำรวจทหารทนายความก็ตรงตัวเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่หมายถึงแฟนของคุณคู่ของคุณหรือบุคคลในบ้านของคุณอาจจะได้ไปพบ นะหรือไปคุยกับตำรวจทหารทนายความหน่วยงานยุติธรรม หรือ เ, เจ้าหน้าที่ธนาคารก็เป็นได้เนี่ยค่ะเห็นไหม นะอาจจะทำเดินเรื่องเกี่ยวกับธุรกรรมที่ดินบางท่านสร้างบ้านยังไม่เสร็จบางท่านมีบ้านเก่าอยากจะต่อเติมบ้านใหม่นะคะหรืออยากจะซื้อบ้านใหม่อยากย้ายบ้านนะคะอยากทำธุรกรรมประเภทว่าเออกู้แบงก์กู้อะไรอย่างเงี้ยนะอ่าลองเข้าไปคุยดูนะดวงมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะคะ อ่าอดีตที่ผ่านมาอย่างที่บอกนะชาวมีนเนี่ยเป็นคนที่ถ้าทำอะไรทำจริงมุ่งมั่นตั้งใจจะทำให้สำเร็จนะคะจะสร้างบ้านเนี่ยเนี่ยต่อเติมบ้านก็บางครั้งก็ลงมือด้วยตัวเองนะนี่ค่ะเป็นไพ่แห่งความมุ่งมั่นตั้งใจนะ เอ่อทำงานก็ทำเต็มที่นะคะเอ่อทำงานก็สร้างผลงานเต็มที่เต็มที่นะเจ้านายก็เอ็นดูนะคะ ในตำแหน่งอนาคตที่จะเกิดขึ้นสิ่งที่คนคิดหวังไว้จะได้ฉลองนะใครที่ทำนายหน้านะทำนายหน้าทำอะไรที่มันเป็นหุ้นส่วนส่วนแบ่งอะ หรือมีกิจการใดที่เป็นแบบหุ้นส่วนส่วนแบ่งมีเกณฑ์จะได้ฉลองนะมีเกณฑ์จะได้แบ่งชิ้นเค้กมีเกณฑ์จะได้แบ่งค่านายหน้ามีเกณฑ์จะได้แบ่งสรรปันส่วนกันนะเนี่ย หรือมันอาจหมายถึงคุณมีเกณฑ์จะได้ไปพบเจอเพื่อนฝูงใครที่ชอบดื่มชอบดริ้งอาจจะ ได้เข้าวงสังสรรค์ตรงนั้นนะคะแต่อย่าดื่มมากนะคะเพราะว่าใบถัดไป สี่ไม้เท้าค่ะเอ้สี่ดาบค่ะมีเกณฑ์ที่จะไม่สบายนะเนี่ยอย่าดื่มมากนะคะบางที มันมีผลเสียต่อสุขภาพนะคะชาวมีนลัคนามีนราศีมีนนะคะ อ่าตำแหน่งบ้านได้ไพ่สามไม้เท้าค่ะนะคะใครที่ทำงานเสริมใครที่ทำงานออนไลน์นะมีเกณฑ์ที่จะ มีลูกค้าหรือมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะคะอืม หรือมีงานเสริมมาช่วยในเรื่องของการเงินการทองช่วยพยุงฐานะคุณนะคะอ่านะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนอกจากเลขที่บ้านแล้วก็เลขท้ายเบอร์มือถือของคุณค่ะ สิ่งที่มุ่งหวังของชาวมีนนะคะบางท่านนะมีเอ่อ ต้องดูแลสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่เนาะผู้สูงวัยบางท่านมีดวงได้ไปเกี่ยวพันกับคนต่างชาตินะอย่างที่บอกเจ้านายต่างชาติพบรักต่างชาติก็ได้เช่นเดียวกันนะ ต่างชาติคนนี้จะเป็นคนที่สูงวัยกว่าคุณนะคะ อ่าในตำแหน่งอนาคตค่ะ อนาคตอันไกลนี้นิดนึงนะคะได้ไพ่ปูฤาษีนะคะเอ่อความสันโดษและโดดเดี่ยวอ่าแต่ไม่เดียวดายนะคะอยู่ที่ว่าบางทีคุณก็ โลกส่วนตัวสูงประมาณเนี้ยอยากจะเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยสุงสิงกับใครอาจจะสุงสิงกับคนแค่ในโลกออนไลน์ด้วยซ้ำไปนะคะชาวมีนลัคนามีนนะสำหรับคนมีคู่นะคะระวังแบบความรู้สึกมีคู่ก็เหมือนไม่มีเพราะว่าห่างเหินกันช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยนะคะและยังหมายถึงคุณอาจจะเข้าสู่การเรียนรู้อะไรบางอย่างสำหรับคนที่ มีเป็นผู้สูงอายุและอาจจะเรียนรู้เรื่องการทำอาชีพเสริมนะคะแต่สำหรับนักเรียนนักศึกษานะอ่าไพ่ใบนี้ติดกับไพ่ เอ่ออีกใบหนึ่งหมายถึงนะคะคุณอาจจะได้เรียนเพิ่มเติมในเรื่องของภาษานะภาษาอังกฤษนะอ่าภาษาต่างชาตินะคะ หรือเรียนรู้นะวิชาต่างๆที่มันมันยากขึ้นไปอีก step หนึ่งนะคะแต่คุณจะผ่านมันไปได้นะคะ ไพ่ตำแหน่ง ขยายคู่ครองคนรักนะคะอ่า ขยายคู่ครองคนรัก คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะไพ่สองไม้เท้าค่ะอ่าขยายใบนี้นะ เอ่อสองจิตสองใจในอะไรบางอย่างเนี่ยบางคู่นะถ้าไพ่ออกมาลักษณะนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะคบซ้อนแล้วเลือกไม่ถูก และก็ไพ่ใบนี้อย่างที่บอกตำรวจทหารทนายความนะไปอาจจะไปอำเภอก็ได้บางท่านมีเกณฑ์ที่คิดแยกทางอย่าล้างกันเลยเนี่ยเห็นไหมกำลังคิดอยู่เนาะ ช่วงนี้มีปัญหาระหองระแหงนิดนึงก็อย่างที่บอกว่ามีคู่แล้วบางคนก็ไม่ค่อยได้คุยกันนะบางคนก็อยู่แบบโดดเดี่ยวบางคนก็มีปัญหานั่นแหละนะคะมีปัญหาแล้วไม่ได้คุยกับคู่นะคะว่าเออเธอช่วยฉันได้ไหมฉันช่วยเธอได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะพอมีปัญหาก็ไม่ค่อยได้ช่วยเหลือกันเนาะ การมีชีวิตคู่เนี่ย เวลามีปัญหาเนี่ยต้องปรึกษากันแล้วก็ช่วยเหลือกันเนาะเราอย่ามองเขาหรือเธอแค่มุมดีๆนะช่วงที่มีความสุขพอเขาทุกข์แล้วคุณทิ้งไม่ได้นะคะอืม นะก็ประมาณว่าช่วยเหลือกันก่อนนอกจากว่าสำหรับ คู่ของใครบางคนที่แบบว่าเออสร้างปัญหาไม่หยุดหย่อนนะรู้ว่าพลาดแล้วก็พลาดอีกพลาดแล้วก็พลาดอีกอันนั้นก็เรื่องของคุณแล้วเนาะอยู่ที่คุณตัดสินใจนะเรื่องของคนสองคนเนี่ยมัน แม่หมอไม่สามารถไปเผือกได้นะคะอ่านะ อ่าถ้ามีปัญหาก็ในเรื่องของหลักๆเลยนะในเรื่องของการเงินเพราะว่า ใบสุดท้ายไพ่ขยายการงานการเงินมันไพ่ห้าทุกห้าเหรียญนะคะ ไพ่ห้าเหรียญหมายถึงช่วงนี้มีรายจ่ายจากสิ่งที่จำเป็นและไม่จำเป็นก็ตามเพราะฉะนั้นคุณต้องเซฟไอ้สิ่งที่ไม่จำเป็นไว้ก่อนนะคะรายจ่ายเนี้ยนะจะมาจากเอ่อเรื่อง นะในที่ทำงานก็ได้นะหรือที่บ้านก็ได้เช่นเดียวกันนะอ่าเป็นรายจ่ายที่เกิดขึ้นในบ้านนะบางท่านก็บอกว่าทำทำเอ่อทีไรก็ไม่เหลือเก็บนะมันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณด้วยนะคะคุณต้องดูว่าอะไรมันจำเป็นอะไรมันสำคัญนะแล้วแยกแยะให้ออกนะคะอ่าโอเคนะชาว ราศีมีนลัคนามีนในเดือนมีนานี้นะคะคุณเด่นในเรื่องของเจ้านายผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมสนับสนุนนะคะแล้วก็งานออนไลน์นะคะงานออนไลน์งานนายหน้า งานนายหน้าใครที่ทำนายหน้าอยู่มีเกณฑ์จะปังมีเกณฑ์จะได้ส่วนแบ่งนะคะแต่คุณต้องเดินเรื่องนิดนึงนะหาลูกค้านะหา หาลูกค้าหาเอ่อถ้าค้าขายที่ดินก็หาคนซื้อแต่ถ้าคุณจะวิ่งเต้นในเรื่องของการธนาคารคุณก็จะต้องนะติดต่อนายธนาคารเพื่อ นะเพื่อเอ่อจะได้ทราบว่าเขาต้องการอะไรเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับเอ่อ statement ไหม ต้องการหลักประกันอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อจะเอาเงินมาต่อยอดนะแต่มีเกณฑ์จะได้ในอนาคตนะคะ อ่านะโชคลาภไม่เด่นนะคะชาวราศีมีนลัคนามีนใน รอบเดือนนี้นะคะแต่ถ้าจะติดไว้นะคะถ้าจะติดไว้ นะก็ เลขท้ายมือถือของคุณและเลขทะเบียนบ้านนะคะ อ่า นะ เลขหน้าไพ่สามสาม ห้าแปดแปดห้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเก้าเก้า และ สี่สอง สองสี่สองหนึ่งหนึ่งสองค่ะ อ้าวขอบคุณชาว มีสี่สี่ด้วยนะคะขอบคุณชาว ราศีมีนลัคนามีนนะแล้วก็ผู้ที่เข้ามาฟังแทนชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะขอให้คุณสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนานะคะแล้วก็ พบกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะอย่าลืมนะคะ ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิตนะบางสิ่งบางอย่างขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ